สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ วี ไอ พี กับดาวโจนส์เช้านะคะ ประจำวันที่ห้ากับวันที่หก มกราคมปีหกหกนะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับดาวโจนส์ วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือห้ากับแปด เจ็ดกับศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ด เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า ห้าแปดสอง ห้าแปดเจ็ด ห้าเจ็ดศูนย์ ห้าศูนย์แปด จับคู่ห้าแปดแปดห้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้า เจ็ดแปดแปดเจ็ด แปดศูนย์ศูนย์แปด เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเป็นดาวโจนส์ สี่กับเจ็ด ห้ากับแปด สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า นะคะ สี่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปดห้า สี่ห้าเจ็ด เจ็ดสี่ศูนย์ จับคู่ก็สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่แปดแปดสี่ สี่ห้าห้าสี่ ห้าเจ็ดเจ็ดห้า ทั้งสองแนวทางนี้เจ็ดห้าแปดมาเหมือนกันนะคะ ต่างกันศูนย์กับสี่เนาะ ก็เจ็ดศูนย์สี่เด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ